สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีทุเรียนนะคะอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีมาฝากไว้อีกแปลงค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด ห้า ไร่ สอง งาน สามสิบสาม ตารางวาค่ะ เป็นทุเรียนหมอนทองทั้งหมดค่ะ อายุตอนนี้ หก ปีเศษนะคะ พร้อมให้ผลผลิต แปลงนะคะมีแหล่งน้ำนะคะมาจากเขื่อนตะพานหินนะคะ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายค่ะ ห่างจากถนนสี่เลนนะคะ สายจันทบุรีสระแก้ว เป็นถนนคอนกรีตเข้าไปนะคะ ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ ไฟฟ้าพร้อมใช้งาน ราคานะคะ เจ้าของเสนอมาในราคา หนึ่งล้านสามแสนบาทต่อไร่ พร้อมดูแลค่าใช้จ่ายให้ครบค่ะ สนใจนัดชมได้ทุกวันนะคะ สอบถามนะคะ นัดชมที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สอง เก้า หนึ่งนะคะ